ที่ดินแปลงนี้ใครได้ไปถือว่าสวยและคุ้มค่ามาก ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงสวยๆราคาเบาๆรับตรงจากเจ้าของอีกหนึ่งทำเลหนึ่งพิกัดค่ะท่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขนาด 200 ตารางวา พิกัดบึงบอน 20 หนองเสือคลอง8ค่ะท่านขานะคะ เป็นที่ดินที่ถมแล้วค่ะเป็นที่ดินขนาด 200 ตารางวา ถนนหน้าแปลงเป็นถนนสาธารณะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะท่านคะเจ้าของขายราคาเบาๆ แล้วก็ที่ดีงามคือที่จอมบอกแต่ต้นคลิปเนาะว่าที่ดินแปลงนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากค่ะนะคะ ที่ดิน 200 ตารางวา แล้วก็เจ้าของใจดีใจป้ำมากค่ะ แถมให้อีก 1 ไร่ 1 งาน 34 วานะคะ เป็นบึงบัวสวยมากค่ะท่านขาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะท่านขาเป็นบึงบัวหรือว่าเป็นสระบัวสวยมากจอมเห็นจอมยังชอบเลยค่ะทำให้นึกภาพถึงว่าใครเนาะทำบ้านสวนกลางน้ำค่ะเป็นบ้านสวนกลางน้ำบึงบัวสระบัวแบบนี้ค่ะท่านขา ชุดนี้ตรงบึงบัวนี้เจ้าของแถมฟรีนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นที่ดิน 200 ตารางวา ถมเรียบร้อยแล้วดีงาม เจ้าของเสนอราคาอยู่ที่ 1,360,000 บาทเองค่ะท่านค่ะ ย้ำค่ะที่ดิน 200 ตารางวา ถมแล้วมีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าประปาดึงใกล้ๆ แปลงนี้เจ้าของขายอยู่ที่ 1,360,000 บาท แล้วก็ที่จอมชอบมากคือเขาแถมเนี่ยค่ะ แถมบึงบัวบ่อบัวเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะท่านค่ะ ตอนนี้มีบัวสีขาวอะค่ะ ออกดอกบัวเยอะแยะเลยสวยงามค่ะ บึงบัวตรงนี้นะคะ แถมฟรีขนาด 1 ไร่ 1 งาน 34 วานะคะ ติดกันก็คือว่า 200 วานะคะ 200 วานี้ก็คือ 1,360,000 บาท แถมบึงบัวตรงนี้ค่ะ ถือว่าดีงามมากค่ะท่านขาพิกัดตรงนี้คือบึงบอน 20 หนองเสือคลอง8แล้วก็เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงที่แปลงเนี้ยค่ะ เพียงแค่ 3 กิโลกว่าๆค่ะ ถือว่าใกล้มาก แล้วก็ตรงนี้ค่ะท่านขา บึงบัวหรือบ่อบัวตรงนี้คือจอมดูแล้วมันคลาสสิกมากเนาะทำให้นึกถึงว่าใครที่มองหาที่เนาะจะทำเป็นคาเฟ่กลางน้ำชิลๆนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าสวนอาหารกลางน้ำชิลๆก็ดีงามค่ะท่านขาคุ้มค่ามากค่ะนะคะ ตรงนี้ 1 ไร่ 1 งาน 34 วาแถมฟรีนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือว่า 200 วา 200 วาถมแล้วค่ะนะคะ เพื่อนบ้านก็อยู่ใกล้ๆไฟฟ้าประปาดึงใกล้ๆ ชุดนี้พิเศษมากอยู่ที่ 1,360,000 บาทค่ะท่านค่ะฟรีโอน โฉนดครุฑแดงค่ะท่านค่ะ ต้องรีบหน่อยนะคะ มีแค่แปลงเดียวค่ะ นะคะ นัดหมายเข้าดูแปลงนะคะด่วนๆเลยค่ะนะคะ 062-157-4449 062-157-4449 บึงบัวหรือบ่อบัวตรงนี้สวยมากค่ะท่านขานะคะ สวยจริงๆค่ะดูแล้วคลาสสิกมาก